สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารดน้ำต้นไม้ดูสิคะจะลงรถ ป้าค่ะเราจะไปไปเลย ทำยังไงเนาะ มาถึงเพื่อนมันจะไม่เปลี่ยน ไปอย่ามา นี่นะคะสวนให้ต้นไม้ นี่รถตรงที่มันออกดู
มีผักอะไรมั่งคะในสวนอะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อย
อันไหนต้นกล้วยคะ
นี่ค่ะ ต้นกล้วยโคตรใหญ่เลย
โอเค อันไหนมะละกอคะ
นุ่น
โอเค อันไหนพริกคะ
ก็นี่แล้วก็นี่
หรอ อันไหนต้นสับปะรดที่คุณแม่ปลูกเหรอคะ
ต้น ต้นสับปะรด ไม่รู้
เอา <laughs>
อาชอบขยับมามันมองไม่ออก นี่อึบ
อันนี้ลูกอะไร
อึบ
ลูกอะไร ลูกอะไร จำได้ไหม
จะไม่ได้แต่
อ้าว เมื่อกี้เพิ่งจะตอบไป
ควรเราต้องเหยียบต้นไม้ตรงนี้เนาะ ลดด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ลดด้วย
เดินไปสิคะ เดินไปอีก
เดินไปมันจะเปียกเหรอ มีรถด้วยรถด้วยต้นไม้แบบนี้ ดูดิคะน้ำมันไหลตามด้วย เอิมตา เอิมตากล้อง มานี่หน่อย ช่วยลงลงตรงนั้นให้หน่อยลงไม่ถึง เร็วเนาะ ลงให้หน่อย เร็วลงไม่ถึง
นี่ไงคะรถแบบนี้นี่ อันนี้เรียกว่าต้นอะไรเนี่ย สับปะรดไหม
ไม่ใช่
เอ้า
ต้นดอกไม้
ต้นดอกไม้เหรอ
ใช่ ตากล้อง คือเราแอบทิ้งจักรยานไป
ใช่ ไปเก็บจักรยานเลย นู่นน่ะ ไปเก็บจักรยานเลยค่ะ
เอ่อตากล้องช่วยปิดหนังก่อนได้ไหม แล้วค่อยไปเก็บจักรยาน แล้วเรานับต้นไม้ก่อน
โอเค
จุ๊บจุ๊บจุ๊บที่